สวัสดีค่ะ monni channel ค่ะ มาเจอกันตอนแลงๆอีกแล้ว 4:30 เพราะว่ามื้อนี้น่ะเลิกงาน บ่าย 2เฮางานตี 5มากินข้าวแลงนะมากินข้าวแลงน้ำเดียวจ้าข้าวแลงมาแล้วเลยตำแตง ทอดปลาแห้ง ทอดหมูจ้า หมูสามชั้นทอด หมูสามชั้นทอดกรอบจ้าหมู ทอดหมูกรอบแล้วก็ ข้าวเจ้าจ้ามากินน้ำเดียวจ้าจ้า มาเด้อมาเด้อมาเด้อลงมือเลยได้ ตำแตงทอดปลาแห้ง เสิร์ฟปลาแดะ ปลาแดะตอนจ้า น้ำก็ชาเย็นจ้า ชื่นใจมาจ้า สวยปลาตอนปลาแดะก่อนเลย ปลาแห้งที่ไปตกนั่นแหละค่ะ ตกมาได้แล้วก็แกะตัก แบบ <laughs> อาหารไม่ได้หรูหราด้วยจ้ากินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์ monni channel จ้า มีอะไรก็กินอันนั้นจ้า เอาเล่นได้เอาที่ช่วยแม่หน่อยลูก คนสวย เอามะนาว หมูสามสามทอดจ้า หั่นเลยจ้า สู้ก่อนนะจ้า ฮ้อนเข้า เป่าก่อนโอ้ตอนประเดะแล้ว เจอตอนประเดะแล้วจ้า มักปลาพอดี แซ่บ ปลาที่ไปตกมา แซ่บๆจ้า มะนาว ไว้ตรงนี้ เขา หอม เข้ากันเข้ากันจ้า หนาวเนี่ยจังน้อยมาเนี่ย ฝนตก ไม่น้อยหรอก หนาวสำหน้าหน้าหนาวบ้านเฮาพุ่นละ ตอนนี้เขาเองเขาก็คิดว่าน้อย คนฟินมีคิดว่ามีหนาวเลยละ ขอบอกขอบใจ ทุกกำลังใจนะคะ ทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณหลายๆเด้อ ทุกคอมเมนต์ เขาเรียกว่าทุกคอมเมนต์ ทุกคอมเมนต์นำทุกแชร์นำทุก Subscribe นำ ทุก Subscribe ทุกไลค์ ทุกเมนต์ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันไปนานๆเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้กันไปตลอดจนถึงสิฮอดฟังแล้วก็ ถึงสิฮอดจุดหมายแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันไปได้ไปนะจนกว่า สิเศร้าเอส YouTube นะวะเนาะ สิไลฟ์สด แต่ย่านเบาไม่ถือ ย่านเบาไม่เป็นคือเขา ย่านเบาไม่เป็นคือเพื่อนคือข้าเจ้า จะไปเอสก็เกือกันเกินเบาอันกูก็กักนั่นอ่านกูก็กักเลยโอ้จบป.6 ไม่ได้เก่งนะจ้า จบป.6 อ่านหนังสือก็มีค่อยเยอะเก่งเขาเลยนะจ้า จะไปอ่านทุกพวกตาพี่น้องรักอายเพื่อนอยู่หั่นล่ะ ขึ้นแล้วขึ้นอีสิเซียนไลเนาะไลบ่เนาะ พี่น้องทุกช่องทุกกำลังใจกัน พี่น้องเพื่อนกับบ่มากอยู่ ไลเลยไลเลย เนาะเป็นกำลังใจให้ มีกา เป็นอะไรเนาะจังกาไหลสด ว้าวกับมีเก่งกับเพื่อน อะไรไปว่าภาษาผู้ไทยกัน กระยานเพื่อน กระยานพี่น้อง FC มีเข้าใจความหมาย สิว่าภาษาเลยดีเนาะ แต่จริงก็จะบอกภาษา แม่เจ้าของนะ ภาษาผู้ไทยเนี่ยจ้ะ ไทยย้อ ไทยย้ออุดร ย้อวังสมอ ไอ้สดนี่ต้องเอา เป็นภาษา กลางเนาะภาษาท้องถิ่นภาษาท้องถิ่นไปเลย ภาษา อันนั้นไปเลย ฟังก็สิเป็นยื่นแข็งๆ จักสิได้ซ้ำเลยละบัดนี้ ยังมีหันกาอยู่ โอ้แซ่บ ปลาแห้งกับกรอบกรอบ กรอบหอมนุ่มอร่อย ตากแดดเดียวแล้วก็เข้าตู้เย็นเลย ไม่มีคำว่าเหม็น แซ่บ ลองเหมือนเด้อจ้าเด้อ แซ่บแซ่บ พรุ่งนี้ก็วันสุดสัปดาห์แล้ว ถึงเขาเลยเนาะจังสิได้ฉลองพันซับน้ำเขา ก็จะ อีหลายเดือนอยู่ละมั้ง เดี๋ยวฉลองพันซับน้ำสกะข้าเจ้าเด้ พันการติดตาม ฉลอง monni channel ฉลองเขาเลยไม่ได้จากเธอ <laughs> ถึงเขาเลยเนาะ จังละคือถึงที่ข้าน้อยเนาะ <laughs> ตำแตงก็ได้ใจ ทอดปลาทอดหมูโอเค ยัมมี่ Cucumber salad อย่าลี่อย่าลี่สิเพิ่นว่า ลี่สิเป็นภาษาของฟินแลนด์ Cucumber salad rice fried pork and fried fish. Come to eat with me, friend. ไก่ ไก่กี่เพิ่นว่า Everything is yummy, very yummy. <laughs> หมูอีกชิ้น อร่อย เข้ากันเข้ากัน เป๊ะ น้ำมะนาว แต่จ๊อกเลย ปลาแห้งก็อร่อย อืม
Äiti,
อืม
anteeksi. Mut täällä ei painita minun kanssa. Tosi kova ääneen puhutaan.
มากินข้าวกัน
Mä menen pissalle.
โอเค ว้าวแต่ภาษาฟิน ภาษาไทยก็ว้าวแต่ว่าว้าวเป็นบางคำ แต่ก็ฟังแม่รู้เรื่องอยู่ แม่ว้าวภาษาไทยฟังออก ก็ไม่แม่นออกเบิร์ทุกคำ เขาฟังรู้เรื่อง ทำง่ายๆ ห้องเรียนป.1จังหวัดสอนภาษาไทย ขอบคุณ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามทุกเม้นต์นะคะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆเป็นอย่างสูงขอบคุณหลายๆค่ะขอให้ร่ำให้รวย ก็ถือหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะเด้องวดที่สิมานี่ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
Papa.
นะปิด ค่อยๆ